แล้วเข้าข้างหน้าก็มีอ่ะแต่ข้างหลังก็น่าจะมีเหมือนกัน
ตื่นเต้นไหม จะได้ไปดูเครื่องบิน มีหลายลำด้วยนะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลย
ไปดูไหมตอนเด็กๆอ่ะ ไปดู
จะไปขึ้นรถถัง
พี่ลีเคยไปดูทุกปีไหม ตอนเด็กอ่ะ
โอ้ไม่ค่อยหรอก ตอนเด็กไม่ค่อย ต้องรอลุงแดงว่าง ถ้าไม่มีลุงแดงพาไปก็ไม่ได้ไปไหนหรอก
ห้ามเลี้ยวขวาครับ
อุ้ย ไม่ตกใจ
คิดดูถ้าเอารถพ่วงมา
ก็ไปเข้าทางนู้นไงถ้ารถพ่วง
โอเคไหม เข้า แบบลานยาวๆก็ดี
แต่ไม่เคยเห็น
วันนี้มาที่กองบินสามนะครับ วันเด็ก วัฒนานครกองบินสาม เข้าทางนู้นนะครับ ตรวจรักษาความปลอดภัยนะครับผมอ่าอันนั้นเป็นต้นไม้เขาแจกนะครับไปปลูกเอาไว้ไปปลูก ได้ นู่นครับข้างหน้าก็จะเป็น เครื่องบิน อ่าอะไรสักอย่าง
เครื่องบินอะไร มันมีมันมี
อ๋ออันนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็พาเด็กๆมาเที่ยวกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกว่า อากาศดีครับ ลมเย็น ลมแรงมากครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ ประชาชนให้ความสนใจมากนะครับก็จะเป็น ท้ายเครื่องบินครับที่ให้ความสนใจเพราะว่าตรงนี้มีร่มหลบแดดได้ครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องบินที่ไว้ส่งพลร่มนะฮะ ครับ อากาศดีนะครับแต่แดดจะจะร้อนไปนิดนึง โดยสารนะฮะเป็นเครื่องบินโดยสารของกองทัพอากาศนะฮะ รถลากกับรถดับเพลิงฮะรถลาก อันนี้ก็เป็นเครื่องบินเป็นเครื่องบินโดยสารขนาดเล็กนะครับโดยสารสองคนนะครับ
<laughs> รายการนี้มั่วมาก
เป็นเครื่อง เครื่องบินขนาดเล็กครับเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก อ่าอันนี้ฟังนะครับห้าที่นั่งนะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอกอยู่นะครับห้าที่นั่งนะ ถ้านอนก็ได้ได้ที่เดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะน่าจะเป็นเครื่องบินที่ใช้ทำฝนเทียมนะครับ ราคดีมานะฮะแต่ถ้าแต่ถ้าใครไม่เชื่อนะฮะก็ไม่ต้องเชื่อครับ
ฉันไม่เชื่อ
ไม่ต้องเชื่อครับผม เออ อันนี้นะครับอันนี้จะเป็น โดรนโดรนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ไปสัมผัสก็จะไม่โดนนะฮะ นี่ครับมีข้อมูลนะครับเครื่องบินไร้ คนขับ นี้เป็นตัวอย่างนะครับจริงๆเรามีของ กองบินเรามีประมาณสามแสนคันสามแสนลำ ต่อไปเราก็จะไปดู เป็นพวกรถถังรถอะไรแล้วนะฮะ มีรถดับเพลิงนะฮะ
เข้าห้องน้ำไปแล้วมั้งเขาว่า ใครก็ซื้อเสื้อ oversize ให้พิเศษ
ใช่แกไป ด้านหลังหรือเปล่า
ช่วงนินทา ช่วงนินทาพิสิทธิ์ครับ
เขาไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
คนนี้ครับไม่ว่าจะไปที่ไหนครับเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ลำปาง
ต้องตามหา
ชอบเดินไปคนเดียวครับผมไม่รู้มันเป็นอะไร
ใจหาย
ก็บอกว่าแวะก่อนเดี๋ยวชีทีนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะฮะ แล้วมีเด็กบางคนนะครับก็ไม่มีเครื่องบิน ไม่มีผู้ปกครองไม่สามารถซื้อให้ได้นะฮะ
ไม่ไป ไปไหนเปลี่ยนทางดีกว่า
แต่บางคนนะ ของก็ให้ครบทุกสีนะ ก็เป็นความแตกต่างนะฮะแต่วันนี้วันเด็กนะ
อะไรผมลูกสี่ครับ
เครื่องบินครับเครื่องบินเครื่องบิน เด็กบางคนก็ไม่ได้นะครับผู้ปกครองซื้อให้ไม่ได้นะฮะบางคนมีครบทุกสีนะ แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นลานกิจกรรมให้เด็กๆเล่นเกมนะครับเพื่อที่จะ รับของรางวัลนะฮะโอกาสของเด็กๆที่ จะได้ รับของเล่นกันนะฮะในวันเด็ก ตัวนี้ก็จะเป็น ลุยน้ำลึกได้นะฮะเร็วก็จะอยู่ที่ สามจุดหก กิโลเมตรเอ่อ สามจุดหก ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะการเดินทางในน้ำนะฮะ แล้วก็ บนภาคพื้นถนนนะครับก็ความไวสูงสุดก็อยู่ที่ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงประมาณ เจ็ดแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ บรรทุกพลเรือนนะฮะบรรทุกบรรทุก บรรทุกทหารเนี่ยครับไปที่ต่างๆในสนามรบอะไรเงี้ยฮะ ตอนนี้ตากล้องเราหิวแล้วนะครับบอกว่า ต่อไปเป็นการหาของกินแล้วนะครับ <laughs> รีบไปกินนะครับ น่าจะจับเด็กยิงเป้านะครับ <laughs> อ๋อไม่ใช่ นี่นะครับนี่นะครับ อ๋อเครื่องจะ landing นะฮะ อ๋อนี่เราเดินไปหาของกินกันดีกว่านะฮะ
เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
แตกแล้วนะครับไปรับรางวัลนะ นี่ครับเราก็ถึงโซนที่เรา จุดประสงค์ที่เรามางานวันนี้นะฮะ <laughs> นี่ก็จะเป็นโซนอาหารนะฮะ <laughs> หาเซาะเราะแดกไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> ทีมงาน พกมายี่สิบนะครับงานนี้ต้องใช้ให้หมดนะฮะ ถ้าเหลือถือว่าผิดนะเหลือถือว่าผิดเรามางานขนาดนี้แล้วนะร้านแรกที่เราเจอนะฮะซูชินะฮะ ร้านนี้เราจะเลยไปก่อนนะ ร้านนี้ก็จะเป็นชาไข่มุกนะครับ ก็จะเลยไปเหมือนกันนะฮะ อันนี้ข้าวไข่เจียวครับชัดเจนฮะ เราก็จะเลยไปเหมือนกันนะฮะเป็นร้านของเล่นนะฮะ เราก็จะเลยไปเหมือนกันนะฮะลูกชิ้นทอดนะฮะเราก็เลยเหมือนกันนะฮะ ไก่ย่างนะฮะเราก็เลยไปก่อนนะ ป๊อปคอร์นนะฮะป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นเราก็เลยไปก่อนนะฮะ อ่า ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับข้าวเหนียวมะม่วงเราก็เลยไปก่อนนะ ผลไม้ก็ก็เลยไปอีกครับ แม่ ขนมเบื้องโตเกียวถังแตกนะฮะ อ๋อเฟรนช์ฟรายครับ ถั่วต้วมนะฮะ ตอนนี้เราเดินเลยมาหลายร้านแล้วนะฮะ อ๋อนี่เป็นอะไรทาโกยากินะฮะ ทาโกยากิลูกละห้าบาทนะฮะไม่แพง ไม่แพงแต่เราก็ยังไม่ซื้อฮะ อันนี้ยำมาม่านะฮะ นี่แมงทอดครับผม ไข่นกกระทา อันนี้เราแวะก่อนนะฮะ อันนี้ไข่ไงฮะ
ชิ้นละสองบาทรวมได้หมดเลย
เอารวมๆดูครับ เอาสามสิบ เราบอกว่าเรามียี่สิบครับแต่เราสั่งของไปสามสิบแล้วนะฮะ นี่ครับตากล้องสนับสนุนเงินทุนมาแล้วนะฮะ ครับ ขายดีๆนะครับ อย่าไปหาเรื่องใครนะครับขายดีๆ แต่เราจะชิมก่อนนะเราค่อยให้ตากล้องชิมนะ ผมสนใจไอชิ้นนี้ครับ มันไข่นกกระทาแบบยาวนะ อืม ใช่ใช่รสชาติก็เป็นไข่นกกระทา มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยด้วยนะฮะ นี่ตากล้องขายอะไรครับเนี่ย
ค่ะบรรยากาศ
อืม มีแตงโมปั่นนะฮะ ลำไยสด ไอศกรีม หอมแดงสีสองโลร้อยโลละห้าสิบบาทนะฮะ
ของแดงบ้านฉันเอง
บ้านตากล้องอยู่ศรีสะเกษนะครับ นี่ครับ เครื่องบินครับใครไม่เคยเห็นเครื่องบินนะดูนะ
หม้อสุดท้ายแล้วนะเพิ่งต้มเองพี่ มีหลายไส้นะคะไส้ละห้าบาท
นี่กระตวย
ไม่แต่เราจะขอเขาก่อนไง
นี่แม่ค้าก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะฮะ คืออะไรกินดีลูกชิ้นเหรอ นี่กาแฟสดร้านนี้นะครับ เป็นร้านที่ทหารลุมนะฮะร้านที่ทหารลุมเลยครับร้านนี้ ชื่อร้านว่าหมวยเล็กคอฟฟี่นะฮะหมวยเล็กคอฟฟี่ เอาเอสหวานน้อยกว่า
ยังยังระวังเฉยๆระวังสะดุดกัน โอเค ผมเลิกเอง โอเค ที่ว่าเบาอยู่พร้อมไหม
นี่บ่ายสามแล้วนะครับลมยังแรงอยู่เลยนะฮะ ปีที่หน้าหนาวสะใจมากนะฮะหนาวนานหน่อยนะฮะ
ไอ้นั่นอยู่
เอาแล้ว วันนี้วันเด็กนะครับเด็กมีความสุข
ผัดกันนำไงเอาไอ้
มาหาผู้พี่น้อง
รีบเดินตามหน่อยนะ
พี่โน้ตเป็นตัวใหญ่สุดใช่เหรอ
อ๋อท่านลุมอ่ะผัดกันไงผัดกันนำ
วันนี้วันเด็กนะครับ เด็กๆมีความสุขกันมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เราจะหาเรื่องแกล้งเด็กนะฮะ ร้อนไหม ร้อนไหม ขอบคุณครับ อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> ก็เราบอกแล้วนะครับ วันนี้วันเด็กกันเด็กๆมีความสุขเยอะแล้ว วันนี้เราจะแกล้งเด็กนะฮะ
ลิฟ ลิฟระวังผมเสียทรงนะลิฟลมแรงมากเลยลิฟเดี๋ยวผมเสียทรงนะครับระวังด้วยนะครับ อ๋อนี่เขา ใส่
ลมพัดผม
ใส่เจลมาครับผมผมเขาเลยไม่เป็นไร
แบบว่า แทงลม
พี่